Gaster คุณจะไปไหน คุณสามารถทำอะไรให้เขามากกว่าฉัน อย่างน้อยก็แกล้งทำเป็นใส่ใจเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเพียงครั้งเดียว เขามาทำอะไรที่นี่ ไง นี่เหรอสิ่งที่แกนำมาหยุดฉัน เจ้าตัวตลกและคนขี้เกียจ นั่นคือทั้งหมดที่นายมีแล้ว ดีแล้ว คราวนี้ฉันจะเอาวิญญาณพี่ชายของนาย นายสองคนไม่มีอะไรทำให้ฉันกลัวเลย ฉันไม่น่าทำแบบนั้นลงไปเลย ไง นายทำให้ฉันติดกับห่วงโซ่ของนาย แต่ห่วงโซ่ที่แข็งแรงที่สุดคือจุดอ่อนที่สุด รอบนี้นะแกฆ่าฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะฮ่าฮ่า โดนไปอีกหมับ เฮ้ย เวนั่น เอ้ย เฮ้ยขอบใจแฟน ไม่มีปัญหา เฮ้ย อันนี้มัน3 รุม 1ไอ้โคตรโกงเลย เจอนี่เข้าไป ที่อะไรวะเนี่ย ฉันจะฆ่าแก แกคิดจะหนีไปไหน แก จงตายไปเพราะกระดูกของฉัน บ้าบออะไร บ้าจริงนะกระดูกของฉัน ไปไม่ถึงอย่างนั้นเหรอ ไอตัวตลก แกคิดจะทำอะไรเฮ้ยท่านของฉัน ตาย ฮะ เล่น อะไรกันนะ หยุดตรงนี้ซะ ไม่งั้นน้องชายของแก ตายแน่ นี่เชือดไก่ให้ลิงดู แกคิดจะทำอะไรปาปิรัส ฮะ ปาปิรัส เฮ้ยปาปิรัส อยู่เฉยๆนะ พอกันที ฟังนะ ก็ฉันเหนื่อยคุณก็เหนื่อยพวกเขาก็เหนื่อย เรามาจบตรงนี้กันไหม ฮะ แซนหยุดนะ นี่มัน เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ขอบใจนะแฟน <laughs> ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะตายที่นี่แล้วซะอีก บ้าบอ นี่ฉันทำอะไรลงไป แฟน ฉันจะปกป้องฉันจะปกป้องนายเอง อะไรกันกระดูกของ Gaster มันร้าวได้ยังไงกัน เจ็บ อะไรกันวะเนี่ย Gaster ฮ่าฮ่าฮ่า แกน่ะจะได้ตายไปซะ Papyrus เนาะ เออกระดูกของฉันมันเริ่มหลอมเหลวแล้ว Sans ไม่ นี่นายกำลังทำอะไร เออมันจบแล้วหรือเปล่า นั่นเป็นเรื่องน่ายินดีค่อนข้างเหนื่อยเลยล่ะ นายสองคนล่ะ โอเคนะ Sans แซน อะไรกันนะ